วู้ฮู้วันนี้เรามาลงดันกำจัด monster กันนะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะมารับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ ไปลงดันกำจัด monster กันดีกว่าเตรียมตัวเลยชืบมาถึงก็ต้องเลือกห้องก่อนนะครับ เอาระดับปานกลางก็พอผู้เล่น 5 คนโอเค นี่เดี๋ยวรอผู้เล่นคนอื่นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปลุยกันเลย นี่มีผู้เล่นมาแล้ว โหมีหมีตัวใหญ่โตด้วยอุ้ยยังแจ๋ว มาแล้วได้เวลากำจัด monster แล้วนะครับ dungeon เลยจะเริ่มในอีก 4 3 2 1 ไปกันเลยฟูบมีเวลาทั้งหมด 10 นาทีนั่นเอง โอเควุ้ยมาถึงเจอกอบลินเอ้ยชุบวู้ฮู้กิ้งกิ้งครับ กิ้งหลบครับ เพื่อนอย่าอู้ดิโอ้ อุ้ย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 เพื่อนเพื่อนเริ่มสู้เริ่มสู้แล้วอุ้ยเลือดเราลดอุ้ย โหโหดจริงใช้พลังวิชาหมุนตัวสายฟ้า ไงล่ะไงล่ะไงล่ะอุ้ยชุบอุ้ยนี่หมีเพื่อนเปล่าอ่ะไม่ใช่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  โอเคฟันต่อลูกหมีลูกหมีก็โดนฟันดีแบบนี้โอ้โหยังแจ๋ว เราออกแรงไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ย มีแทงมีแทงโอ้ยชึบนี่กิ้งหลบ มีแทงครับ มีเพื่อนแทงให้ แล้วก็ฟันรัวๆแบบนี้เลย สุดยอดไปเลย ไปลุยกันต่อนะครับ จังหวะนี้เหลือเวลาอีก 9 นาทีนั่นเอง wave แรกเราเคลียร์ได้แล้ว เคลียร์ได้ในเวลา 1 นาทีโอเค มีเพื่อนคนหนึ่งโหดมาก ดูดิ เป็นแนวหน้าเลยอ่ะโอ้โหยังโหดยังเอา ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันยังเอาเลยล่ะ ฉันของจริงดูดาบในมือฉันยังใหญ่โตเลยล่ะ แกจะสู้กับฉันเหรอกระจอกมากเลยนะ ไว้แกเก่งกว่านี้ก่อนแล้วค่อยเจอกับฉันนะไอ้กระจอกได้เลยครับเพื่อนขอบใจนะที่นายอุตส่าห์มาแบกเรา เราวิชาหมุนตัวนี่นี่เลยอุ้ยชุบกิ้งหลบวู้ฮู้ วู้ฮู้ หลบครับจังหวะนี้ไปต่ออุ้ยชุบหลบนี่ได้อยู่ฟันกอบลินกอบลินธนูกอบลินธนูอุ้ยเพื่อนตีแรงมากเลยดิหรือว่าเท่าไหร่วะดูก่อน อุ้ยเลเวล22ยังเอา อุ้ยของจริง ปล่อยให้เขาจัดการไปเราพุ่งวู้ฮู้ จัดไปครับจัดไปครับจัดไปครับ เน่ อย่างมาเลย ของจริงอะดิเพื่อนคนนี้บู๊อยู่คนเดียวนะเนี่ย หูแต่เจอบอสแล้วตอนนี้ มีบอสใหญ่โตบอสตัวใหญ่บอสตัวใหญ่ บอสตัวใหญ่ครับ สิงโตคำราม เสืออุ้ยไม่ใช่เสือหมีหมีใหญ่หมีใหญ่ หูกระโดดหูกระโดดทุบ อุ้ยชุบมีหลอดแดงๆอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนหลบวู้ฮู้ ได้อยู่ชุบชุบฟันตูดเลยมันไงจิ้มตูดจิ้มตูดจิ้มตูด ชุบชุบชุบอุ้ยกระโดดวู้ฮู้หลบได้ครับ ชุบเรียบร้อย ชนะแล้วดี ได้กล่องของขวัญมาด้วยไงล่ะ เราลงดันเก็บกล่องของขวัญชุบเราต้องได้ของดีกับเขาบ้างอะเด้ ขอหน่อยนะขอหน่อยนะขอหน่อยนะยังไม่จบหรอมีอีกหรอโห ลุยแหลกเลยดิจังหวะนี้มาลุยกัน ฮึบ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 มาครับพุ่งวู้ เข้ากลางดงเข้ากลางดงชุบ พุ่งเข้าไปแล้วก็วิชาหมุนตัววูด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  ไงล่ะหมดเลยเปล่ายัง ไม่หมด กอบลินตัวนี้กอบลินตัวนี้ วู้ฮู้หลบได้ดิ เล่นสองคนก็เอาเรื่องอยู่เนี่ยโอ้โหยังโหดเลย ยังโหดเลยเออชุบพุ่งไปฟันวู้ฮู้นี่กอบลินตัวนี้เหรออุ้ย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 ตัวนี้มันตีแรงนิดนึงหมุนตัววู้ โอ้ยไงล่ะไงล่ะมีสัตว์เลี้ยงเป็นกอบลินด้วยอ่ะ goblin archer อ่ะโอ้โห ยังโหดเลยอ่ะ มีหมีด้วยฟันหมีก้อนชุบชุบชุบเราต้องลงดันกำจัดบอสนั่นเอง มีลูกหมีด้วยแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่เนี่ยชุบเรานักธนูเราเองเพื่อนนักธนูเราเอง มาตรงนี้แหละพุ่งเข้าไปแล้วก็ หมุนครับหมุนตัวตวัดดาบเด้ชุบไปต่อปุ๊บโอ้โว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 ้ได้อยู่สุดท้ายแล้วขอตีหนึ่งที ไปต่อไปต่อน่าจะเป็นบอสแล้วนะครับตรงข้างหน้าเรา เพื่อนไปอย่างเร็วเลยชุบโหดจริง โหดจริงครับโหดจริงครับบอสตัวใหญ่เป่าแต่นะปอด ปอดปอดเหรอปอดเหรอตีขามันเอ้ยชุบกิ้งหลบ อุ้ย อุ้ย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 วงเวทวงเวทวงใหญ่วงใหญ่อุ้ยอุ้ย อุ้ยโหดจริงโหดจริงตีทีละ50เพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเรา เพื่อนเราครับพุ่งครับพุ่งไปตีครับตัวนี้เราตีทีละ50ครับทุกคนโหเราแรงจริงอะไรนี่หมุนมันหมุนมามันหมุนมาแล้วก็หมุนตัวกลับแล้วก็หมุนเลยไงล่ะเจอ slasher ไปดิเออชุบปุ๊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 บ50เรียบร้อยทำความสะอาด dungeon เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเอาสองคนก็เอาอยู่ขอบใจมากเพื่อน โหยังโหดได้เลยครับโอ้โห โหได้เสื้อเกราะมาแล้ว อัศวินเลยบวก HP สูงสุด800หรือเปล่าเสื้อเลเวล9โอ้ อย่างเอาได้ไหมคาถาฝึกหัดมาด้วยเวทมนต์เราเป็นนักดาบอะดิ แล้วเราก็เลเวลเท่าไหร่ครับเลเวลโอ้โหเลเวล8เลย โอ้ยังเอา ไปที่ล็อบบี้ก่อนเลยจังหวะนี้ เรามากันอีกรอบแล้วไงตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยเป็นไงล่ะเป็นหมีตัวใหญ่โตมาเริ่มเลยอย่างแจ๋วโอเคเรามีกับเพื่อน2คนเพื่อนเลเวล9เราเลเวล8มา เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยกิ้งหลบวู้ฮู้หลบครับหลบได้ดิฟันต่อหลบหลบแรงแดงนะหลบแรงแดงนะเฮ้ยชึบแบบนี้โอ้โหเลือดเราเหลือ600 500แล้วอะ อุ้ยโหดจริงโหดจริงฟันต่อครับจังหวะนี้นักดาบสองคนพเนจร นักดาบพเนจรอันนี้โอ้ยชึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนตัวว้าว โอ้ยอย่างเอามันจัดมันจัดฟันต่อโอ้ยชึบกิ้งหลบ หลบแดงๆหลบแดงๆโอ้ยชึบโอ้โหหลบได้อยู่เอ้ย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 ไงอย่างเอาอย่างเอาอย่างเอา หมีใครก็ไม่รู้ตัวนี้ เฮ้ยหมีเราตายแล้วอ่ะอ๋อกลับมาแล้วโอเค นึกว่าหมีตายแล้วดิแต่เพื่อนบูแหลกหมุนตัวด้วยเพื่อนโอ้ เรียบร้อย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 เอาไหมเอาไหมหรือจะเอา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 เรียบร้อยหรือต่อครับโอ้นี่เวลาวิ่งไปครับ หมีเราค่อยๆเพิ่มเลือดขึ้นทีละนิดนะครับทุกครั้งที่เลือดลดก็จะเพิ่มขึ้นเองอัตโนมัตินั่นเองโอเค เพื่อนไปบูแบบไม่รอใครชุบมาแล้วช่วยแล้วโอ้ฟันต่อปุ๊บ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  นี่เหลือตัวสุดท้ายแล้วลูกหมีชุบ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 นี่ ไปต่อยาวๆยาวๆครับยาวๆครับแล้วก็หมุนตัว slasher ฟัน goblin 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 หรอ goblin หรอชู หูสองคนก็เอาอยู่เนี่ย รอบที่แล้วมีคนเลเวล22รอบนี้เลเวล9ก็เอาอยู่แล้วอาชีพนักดาบซะด้วยเราก็อาชีพนักดาบเหมือนกันนะครับนะ ตอนนี้ EXP เราค่อยเพิ่มขึ้นแล้ว เราก็ไปลุยกันต่อ ชุบ อุ้ยตัวนี้กระโดด หมุนตัวกลางวงวูดวูด วูดเลยวูดเลยโอ้โหเลือด12,000ยังเอา โหกิ้งหลบ ชุบชุบชุบ ชุบอุ้ย โหดจริงโหดจริงอุ้ยหลอดแดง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 อุ้ยชุบกิ้งหลบ ชุบชุบชุบฟันลูกหมีก่อนฟันลูกหมีไปก่อน โอเค ชุบ skill หมุนตัว slasher เรียบร้อยยิงฟันต่อชุบกิ้ง เหลือ500 200เรียบร้อยหมีตายแล้ว ได้กล่องของขวัญมาด้วย ไงล่ะลงดันต่อเนื่องต่อเนื่องเลยสองคนก็เอาอยู่ ชื้อเต็มตัวเพื่อนไปแบบไม่รอใครแล้วอย่างเอาอะ มาเราพุ่งมากลางวงแล้วก็ slasher แบบนี้ ชุบปุ๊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 บกิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งไปก่อนหลบฟันต่อชุบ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  ชุบชุบชุบหลบครับจังหวะนี้เอาหมีแทงหมีแล้วหาย มีหายอ๋อกลับมาแล้วโอเคชุบฟันต่อเรียบร้อยเอาหมีแทงเอาหมีแทงนะครับชุบกิ้งหลบ slasher วูด เรียบร้อยโอ้โหสุดมันอย่างแจ๋ว เตรียมตัวลุยกันต่อจะถึงบอสแล้วอีกนิดเดียวอึดใจเดียว อึดใจเดียวโอ้โหเพื่อน เกาวงเกาวงก็เอาด้วยดิเอาด้วยดิฟิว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 อุ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์กระจายเอฟเฟกต์กระจายครับจังหวะนี้ ชึบชึบชึบ เราเปลี่ยน skill ดีกว่า skill เป็นลูกไฟดีกว่า โอเค นี่เรามี2 skill แล้ว ปุ้ง ปล่อยไฟไปข้างหน้าเลย แล้วก็ slasher ปูดอย่างนี้ สุดยอด ชึบไปต่อ ชึบปล่อยลูกไฟปุ้ง เรียบร้อยระเบิด แล้วก็มากลางวงแล้วก็หมุนอุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟันต่อยาวๆยาวๆชุบชุบกิ้งหลบแดงๆกิ้งหลบแดงๆ ชุบนี่ตีตูดหมีไปหนึ่งทีกอบลินธนูตัวนี้แหละมันหลอยหลอยเหรอหลอยเหรอหลอยเหรอสายลอยเหรอสายลอยเหรอกอบลินธนูเหรอกอบลินธนูเหรอสายลอยอุ้ยชึบ ตีตีหมุนตัวกิ้งกิ้งไหม กิ้งชึบ โอ้กระโดดตีเพื่อนโคตรโหด โคตรโหดกระโดดฟัน เต็มตัวไปต่อชึบ มาแล้ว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 น่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วเราเอาอยู่แน่นอนดูจากทรงละ บอสเลือด 19,000 โอเค แต่ไม่เท่าไหร่หรอกดูจากทรงแล้วแค่2คนก็เอาอยู่แน่นอน เราโหมาถึงก็หมุนตัวเลยบอส เอาจริงเพื่อนตายเปล่ายังโอเคชุบมาเรากิ้งมาแล้ว slasher ชุบแล้วก็ปล่อยลูกไฟตุ่มอุ้ยผิดทางผิดทางอุ้ยไม่ออกไม่ออก ไม่ออก dungeon นะครับกดผิดกดผิดเราต้องไปตีบอสดิวะเอาไหมเราต้องไปตีบอสดิเอาไหมอุ้ยเพื่อนตายแล้วอะ โอ้ยังเพื่อนยังอยู่ ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อยโอเคมาต่อชึบชึบชึบ ตีตุ่มบอสบอสเลือดเหลือ 6,000 แล้วมันหมุนตัวแล้ว วูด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  วูดเหรอวูดเหรอวูดเหรอกิ้ง slasher หันหน้าเข้าหาแล้วก็พุ่งอุ้ยทำไมไปทางนู้นนะโห พุ่งพุ่งแล้ว หมุนตัวหมุนตัวเพื่อนหมุนตัวเรียบร้อยทำความสะอาด dungeon เสร็จแล้วสองคนก็เอาอยู่ อย่างเอาโหดจริงได้ของรางวัลมาด้วย นี่สุดยอดได้กางเกงเลยรอบแรกเราได้เสื้อรอบนี้เราได้กางเกงแล้วเป็นไงล่ะสุดยอดได้คาถาไม้กายสิทธิ์มาดีนะที่เราไม่ถ้าเราได้ดาบอะแจ๋วเลยอะโอ้โหเลเวล11แล้วด้วย ไงล่ะอย่างเอาดีแล้วเราก็ กดรับของรางวัลนั่นเองใส่ชุดเกราะ เรามีชุดเกราะกับไม้คทาแล้วใส่ไปมือที่2ไปเลย เป็นไงล่ะสุดยอดนี่มีชุดเกราะแล้วโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟีวูฮูวูฮู